คำเตือนมีคำไม่สุภาพ และ นั่นแหละ ใช่ มันมีคำไม่สุภาพ โอเค นี่คือการพากย์มั่วครั้งแรก พ่อฮะ ใครเป็นแม่ของผมเหรอฮะ ลูก ฉัน อเมริกา คือ โมนาโก อะไรนะ ใช่ มันมีบางประเทศที่เหมือนกัน เหมือนกันจนแยกไม่ออกเลย ฉันร้อนและหิว ทำไมรู้สึกนุ่ม ฮะ น้องน่ารักมาก เฮ้ยพวก เราได้เด็กใหม่ว่ะ ไหนวะว้าวว้าวน่ารักนั่นเหรอเด็กใหม่นะน้องน่ารักใช้ได้
ว้าวว้าวนั่นเด็กใหม่เหรอ ว้าวขอดูด้วยวิ่งมาเร็ววิ่งตามมาเร็วโอ้เด็กน่ารักจังวะ
โอ้ น่าจะเอาน้องไปเล่นนะ
โอ้น่าอุบาทชะมัด
โอ้ ไหนไหนไหนแน่ใจใช่ไหมว่านั่นเด็กอะ
ฮะ นั่นอะไรอ่ะ
ฉันแน่ใจนะ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช่เยี่ยม ฮะ ฮะ ทำได้แค่นั้นแหละ โอเค ทำได้แค่นั้น ใส่พริกไปเยอะๆหน่อยละกัน ว้า
เฮ้ยเผ็ดเฮ้ยเผ็ดจริงๆ
เผ็ด ขอท้าด่วน เผ็ด
อะไรขนาดนี้
ว้ายเผ็ด
ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้วะ
ตายเปลบ
ใครจะรู้ล่ะ
เข้าไปอยู่ในดินแม่ง
ไอ้ไทย
ขอน้ำด่วน
แม่งโคตรด่วนนั่น
อ้ายเผ็ด เฮ้ยดินแดนแห่งรอยยิ้ม รอยยิ้มของนายอยู่ที่ไหนนะ เสือก <laughs> ไอ้นั่นมันตลกมาก <laughs> ใช่ ก็นั่นแหละ บ๊ายบาย เจอกัน